ประกาศิตยมทูตบทที่38เสียงพิณทลายผนัง พอหวนคำนึงถึงสถานการณ์อับจนของปัจจุบันความปลาบปลื้มยินดีก็สลายหายเป็นอากาศธาตุไปหมดสิ้น มาดแมนว่าตนจะตีความและเพิ่มพูนพลังจนสูงส่งไปกว่านี้อีกหนึ่งเท่าตัวแต่จะมีประโยชน์อันใดด้วยเล่าตนมิอาจจะออกไปจากหุบเหวอับแห่งนี้ มันก็เท่ากับว่าทำลายเทียนมังซิ่งจูไปอย่างหาประโยชน์อันใดไม่ได้ จึงต้องฝืนหัวเราะอย่างขมขื่นแล้วกล่าวว่า สวรรค์ได้ประทานให้เราด้วยวาสนาแต่เรากลับไม่มีชะตายืนยาวไปรับไว้ จะทำอย่างไรได้เล่า แต่ทว่าความอยากรู้อยากเห็นที่กระตุ้นเตือนอย่างรุนแรงทำให้เมื่อคุ้นคิดไปคู่ใหญ่แล้วในที่สุดก็ต้องหยิบไข่มุกเทียนมังซิ่งจูยัดเข้ามาในปากอย่างอดรนทนไม่ได้ไข่มุกพอกระทบลิ้นพันกลับกลายเป็นน้ำไหลลงไปสู่ลำคอกลิ่นหอมละลื่นปรากฏออกทางจมูกอย่างสดชื่น อีกชั่วครู่ให้หลังที่จุดศูนย์ของท้องน้อยมีความร้อนแผ่ซ่านออกมา กระจายไปทุกจุดเส้นชีพจร ทำให้ความหนาวเหน็บสลายคลายไปโดยสิ้นเชิงตลอดล่างอบอุ่นดังราวกับอยู่ในฤดูใบไม้ผลิความร้อนที่แผ่ซ่านรอบกายยิ่งนานยิ่งรุนแรงขึ้นทุกคราจนในที่สุดคล้ายดังถูกเหวี่ยงเข้าสู่กองไฟ เหงื่อไหลชุ่มโชกจนเปียกชุ่ม แรงที่แผ่ซ่านก็ยิ่งรุนแรงขึ้นกว่าเดิมเป็นทวีคูณจนโคกิ้มฉิวอดรนทนไม่อยู่ต้องเกือกกิ้งครวญครางไปทั่วทั้งบริเวณ หลังจากพลังความร้อนโคจรไปรอบกายแล้ว ก็ทะลวงจุดแห่งความเป็นความตายจนทลายออกไปได้โคกิ้มฉิวขบกรามระงับไว้จนสุดกำลัง ตลอดร่างสนลิกไม่หยุดยั้งโดยความเจ็บปวดรวดร้าวในที่สุดพลังความร้อนก็ทะลวงชีพจรหยิมตกจนปลอดโปร่งไปในขานั้นพลังลมปราณแผ่ซ่านดุจดังเป็นระลอกคลื่นในมหาสมุทร ถ้ำที่มืดมิดสนิทเมื่อคาแรกเริ่มแต่ในยามนี้กลับเจิดจ้าดุจดังเป็นกลางวันโคกิ้มฉิวเมื่อตื่นเต้นยินดีอยู่คู่หนึ่ง จึงก็ต้องจมอยู่ในความเจ็บปวดรวดร้าวของสภาพปัจจุบัน มาดแม้จะมีฝีมือสูงเยี่ยมเทียมเทพยดาก็หาประโยชน์ต่อไปอย่างไรมิได้เพราะตนมิสามารถออกไปจากเหวแห่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอากาศธาตุที่มิอาจจับต้องสัมผัสได้โคกิมฉิวไม่มีหวังอันใดจะพึ่งพาอาศัยแล้ว ชีวิตมันเวิงว้างจนปราศจากสิ่งใดจะมายึดเหนี่ยวได้สามัญสำนึกทำให้ปลดพิณออกจากหลังอย่างลืมตัวพิณปีศาจที่เคยสร้างช่วงชีวิตมาให้เจิดจ้าจำรัดจนไปที่รู้จักมักคุ้นของผู้คนทั้งแผ่นดินพิณปีศาจนี้ได้เป็นจุดเด่นของช่วงชีวิตหนึ่งที่สั้นๆและก็ได้แฝงด้วยเรื่องที่สลดหดหู่อย่างยิ่งยวดของคนคู่หนึ่งไว้ บัณฑิตไตอาชญะตายไปแล้วเตียสู้หงอเสียสติไปแล้วตนเองก็จะจบชีวิตลงไปในอนาคตอันใกล้นี้ หรือว่าพิณนี้จะเป็นสิ่งอัปมงคล ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับพิณปีศาจ ต่างต้องมีจุดจบอย่างอเนจอนาถน่าเวทนาทุกตัวคน ดังนั้นเองโคกิมฉิวพาดพิณบนเข่าอย่างเลื่อนลอยลืมตัวกรีดนิ้วดีดไปบนสายพิณเบาๆเสียงตรงตรงได้ดังขึ้นสองครั้งจนกึกก้องสะกิดให้ความรู้สึกนึกคิดกระเจิดกระเจิงไปทันทีตลอดทั่วทั้งหุบเหวอันลึกล้ำถูกเสียงพิณบรรจุจนอัดแน่นร่างของโคกิมฉิวขายดังอยู่กลางคลื่นลมอันโหมคลั่ง มรสุมโคงเคงจนตัวสั่นไหวละลิก พิณปีศาจชั้นที่หนึ่งพิณปีศาจชั้นที่สองหินย้อยที่อยู่มากมายเกลื่อนกาด กับล่วงหล่นลงมาจนละเนระนาด แอ่งน้ำใจกลางเหวถูกพลังกระแสเสียงก่อกวนจนปั่นป่วนเป็นระลอกฟองน้ำกระชอกจนกระจายไปรอบบริเวณเทียนมังซิ่งจูทำให้พลังฝีมือของโคกิมฉิวลุดหน้าไปจนขั้นสูงสุดอย่างไม่คาดคิดได้ เสียงพิณชะงักห้วนลงในฉับพลันโคเกี้ยมฉิวจนปัญญาจะดีดต่อไปได้ พอฝึกสำเร็จมาเพียงชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองเท่านั้น พิณปีศาจชั้นที่สามแม้กระทั่งตัวบัณฑิตไตรอัจฉริยะที่ทุ่มเทความคิดเข้าคำนวณมาเป็นเวลาถึง10 ปีก็ยังไม่อาจค้นคว้าให้แตกฉานได้ ตนเพียงร่ำเรียนมาเพียงแต่เคล็ดที่ถ่ายทอดให้เท่านั้นเอง ในช่วงชีวิตที่มีเวลาอยู่จำกัดนี้ฉะไหนเราไม่ทดลองมาค้นคว้าพิณปีศาจชั้นที่สามให้รู้แน่แก่ใจเล่า พอฉุกใจได้คิดเช่นนั้นจึงพลันลืมเหตุการณ์เฉพาะหน้าไปในทันทีทุ่มเทชีวิตจิตใจและความคิดทั้งมวลเข้าสู่เคล็ดวิชาพิณปีศาจชั้นที่สามอย่างคร่ำเคร่งคุ้นคิดขบคิดไต่ตองอย่างหนักหน่วงไม่มีเรื่องราวอื่นใดจะมารบกวนใจให้เสียสมาธิ ไม่มีกาลเวลาจะมาทำให้ปั่นป่วนใจ อย่างแช่มช้าโคกิ้มฉิวจมไปในภวังค์อันเคิบเขิมความรู้สึกนึกคิดได้มุ่งเข้าสู่เคล็ดวิชาที่เคยท่องบนมาอย่างลำบากยากเข็ญตาทั้งสองพิมพ์ลงจนคล้ายดังเป็นหลวงจีนเข้าฌานฉับพลันนั้นโคกิ้มฉิวเบิงตาทั้งสองขึ้นจนเป็นประกายแก่กล้าดังสายฟ้าพุ่งปาดออกมาจนวาวโรดโชติช่วงใบหน้าที่งามสง่าปรากฏประกายอันเลืองลางจนเจิดจ้าหน้านิยมร่างก็คล้ายดังสันลิกอยู่เบาๆพุ่งผ่านดานใจจนสุดจะระงับได้ ต้องแผดร้องสุดเสียงขึ้นว่า เราตีความได้แล้วเราตีความได้แล้วพินปีศาจชั้นที่3นี้นับว่าเป็นวิชาอันสูงยอดจนเยี่ยมเทียมเทพยดาสถานสะเทือนขวัญต่อผู้คนในบูริมได้อย่างแน่ชัดฮ่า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 ทอดตามองไปในบุริมแห่งยุคผู้ใดจะสามารถต้านทานเพียงสั้นๆเพียงท่อนเดียว ที่สถานสะเทือนแผ่นดินและแผ่นฟ้าได้ทำลายเสียเถิดใช้เสียงพิณนี้ทำลายเหวให้พังทลายลงปล่อยให้ตนสูญสิ้นไปเพราะกับพิณปีศาจนี้เถิด นิ้วที่สั่นระริก ในที่สุดก็กรีดไปบนสายพิณเสียงพิณได้ดังประหนึ่งอสนีบาตฟาดจากฟากฟ้ามรสุมอันคลุ้มคลั่งในมหันนบโถมใส่พระสุธาทั่วทั้งหุบเหวได้สั่นไหวไปพร้อมกับเสียงพิณปีศาจที่เริ่มดังขึ้นคล้ายดังเป็นเรือน้อยภายใต้มรสุมอันปั่นป่วนในทะเลใหญ่ หินย้อยหักกระเซ็นซ่านไปทีละน้อยๆผนังศิลาเริ่มพังทลายลงมาทีละแห่งคล้ายดังเป็นการแตกดับของพิภพได้บรรลุถึงแล้วโคกิ้มฉิวคล้ายดังคุ้มข้างฟั่นเฟือนไป รีบเร่งเร้าพลังภายในเข้าดีดพิณในชั้นที่สาม พันมีเสียงระเบิดขึ้นเกิกก้องสนั่นหวั่นไหวผนังศิลาที่ห่างจากเบื้องหน้าหลายสิบเฉีย พังทลายออกไปทางด้านนอกอย่างรุนแรง แสงเจิดจ้าจนบาดตาของดวงอาทิตย์พันพุ่งปาดเข้ามาภายในเหวทันทีเสียงพิณชะงักลงแล้วโคกิ้มฉิวนั่งอ้าปากค้างอย่างงงงันไปปาฏิหาริย์นี่เป็นเหตุการณ์ปาฏิหาริย์อย่างแท้จริงคาดคิดไม่ถึงว่าอีกด้านหนึ่งของหุบเหวอันลึกลับนี้ที่แท้เป็นผนังศิลาซึ่งมีความหนาไม่ถึง10เชียเท่านั้นโคกิ้มฉิวแทบไม่กล้าเชื่อถือว่าเป็นเรื่องจริงที่อุบัติแล้ว มันเป็นเรื่องที่สุดจะขบคิดคำนวณถึงอย่างแท้จริง และก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อาจจะบันดาลให้เป็นไปได้เลยเสียงน้ำตกที่โกกกระแทกดังคืนขั้นสนั่นหวั่นไหวมาจากช่องผนังที่ทลายลงมากระทบโสตโคเก้มฉิวอย่างถนัดชัดเจน และก็ยังได้ยินอย่างเลือนลางถึงหยดน้ำที่กระจายไปกระทบผิวน้ำ ทำให้มิอาจจะแคลงใจได้ว่ามิใช่เป็นเรื่องจริงที่อุบัติแล้ว ความตื่นเต้นยินดีอย่างไม่คาดคิด ทำให้โคกิ้มฉิวต้องหลั่งน้ำตาลงมาสองหยดโคกิ้มฉิวได้พบเห็นแสงตะวันอีกครั้งหนึ่งแล้วพญามัจจุราชได้เหินห่างไปจากตนอีกครั้งจนสุดไกลกล่าวได้ว่าตนประสบวาสนาในคราเคราะห์หามยามร้าย ยามไม่รู้สึกสำนึกตัวกลืนไข่มุกประกายสายฟ้าเข้าไป จนเพิ่มพูนพลังขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวเท่ากับว่าตนยามนี้ มีพลังการปึกปือรวม200 ปีแล้วเป็นอุปติการปาฏิหาริย์ที่บูริมมิเคยได้ยินมาตั้งแต่โบราณกาลเลยโคกิมฉิวยังตีความในเพลงพิณปีศาจชั้นที่3อันเป็นยอดวิชาชั้นสูงสุด ที่ตื่นตระหนกต่อบูริมจนแตกฉานได้ นี่เป็นกุศลผลบุญของบูริม หรือว่าเป็นข่าวเคราะห์ร้ายมหันต์ ยาเมื่อสติเลอะเลือนได้กลับแจ่มใสขึ้นอีกครั้งอย่างแช่มช้านั้นโคกิมฉิวพันห่อปากกูเสียงสถานสดใส ร่างคล้ายดังเป็นเงาอเลือนลาง ผิวริวออกไปอย่างแผ่วเบาดังราวกับปุยนุ่นพุ่งฝ่าช่องทลายของผนังออกไป การผิวกายในครั้งนี้สามารถไปไกลได้ร่วม200เฉีย ซึ่งแม้กระทั่งโคกิมฉิวเอง ยังต้องแลบลิ้นด้วยความตื่นตระหนกตาอันแวววาวเมื่อกวาดมองไป ช่องศิลาที่ทลายออกมานี้อยู่ทางด้านล่างของม่านน้ำตกนั้นนั่นเองทางไหล่เขาก็คือปากถ้ำหลังม่านน้ำที่บนเมียอุ่ยเซียเล้นกายพำนักโคกิมฉิวหวนคิดถึงการขอยาไม่สำเร็จและยังถูกกระแทกล่วงลงไปในเหวอันลึกล้ำจนแทบจะสูญเสียชีวิตไปเป็นความชิงชังอาฆาตแค้นที่เมื่อคำหนึ่งแล้วต้องเค้นเสียงอย่างเย็นชากระด้างขณะจะพุ่งกายขึ้นสู่บนถ้ำหลังม่านน้ำเพื่อหาบนเมียอุ่ยเซียมาคิดบัญชีรายนี้อยู่ในฉับพลันทันใดนั้นมีเสียงอุทานขึ้นด้วยความตื่นเต้นจากทางด้านหลังกายโคกิมฉิวหันล่างกลับมาอย่างเช่มช้าแต่พอได้พบเห็นที่แท้เป็นชายชราเข่ายาวหน้าสูบซีดสดใสผู้หนึ่งเสียงอุทานดังเอะนี้ดังมาจากปากของชายชรานี้เอง ชายชรามีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นสงสัย มองดูผนังศิลาที่ถูกทลายเป็นช่องใหญ่แล้ว ก็เหลียวมาจับตาดูโคกิมฉิวมองไปมาอยู่ในลักษณะนี้เป็นเวลาเนิ่นนาน จึงสามารถเค้นเสียงออกมาได้ประโยคหนึ่งว่า เจ้า เจ้ามิตาย ใบหน้าที่เย็นชากระด้างของโคกิมฉิวพันปรากฏแววอำมหิตขึ้นครอบงำจนหน้าหวาดหวั่น จากน้ำเสียงนี้โคเกี้ยมฉิวจำได้ว่าชายชราที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าสายตาคือบวนเมียอุ่ยเซี่ยนั่นเองจึงส่งเสียงเย็นชากระด้างเป็นที่สุดไปว่า ถูกแล้วเราไม่ตายแต่ขณะนี้เจ้าต้องตายเด็ดขาด ก้าวพางสึกกายไปสามก้าวตาอันสดใสมีประกายแก่กล้าที่ทำให้ผู้พบเห็นต้องไหวหวั่นพรั่นใจอยู่วูบวาบบวนเมียอุ่ยเซี่ยถูกประกายตาที่น่าตื่นตระหนกตกใจของฝ่ายตรงข้าม สะกดจนต้องถอยหลังออกไปหลายก้าวด้วยความหวาดหวั่นเพราะคาดฝันอย่างไรก็ไม่ถึงว่าบุรุษหนุ่มรูปงามที่เห็นอยู่นี้ล่วงลงไปในลมของถ้ำลับมิตายไม่หนำซ้ำยังทลายผนังออกมาได้อีกด้วย มันช่างเป็นเรื่องที่ไม่อาจเป็นไปได้อย่างแท้จริงทีเดียว เมื่อความตื่นตระหนกได้สงบลงเล็กน้อยแล้วจึงกล่าวอีกว่าการกระทำของเล่าหูเมื่อวันก่อนเป็นการเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิงโคกิมฉิวแค่นเสียงขึ้นแล้วกล่าวสอดวาจาของฝ่ายตรงข้ามไปว่าเข้าใจผิดเฮ้อหากแม้นเราต้องฝังร่างอยู่ในหุบเหวนี้อย่างโชคร้ายคำเข้าใจผิดของเจ้านี้จะไปบอกกล่าวกับผู้ใด บอกกับเจ้าได้ว่าปีศาจเฒ่าบวนเหมียววันนี้เราจะต้องฆ่าเจ้าให้แหลกลานจึงสามารถระบายความแค้นในอกออกไปได้บวนเมียวอุ่ยเซียเป็น1 ใน 10ของเทพมารทศการะที่สูงส่งแห่งบูริมมีศักดิ์ศรีที่ไม่ต่ำทรามเลยความจริงคิดจะบอกเหตุการณ์ของเจี้ยงเทงที่อุบัติขึ้นแต่เมื่อฝ่ายตรงข้ามกระตุ้นมาด้วยวาจาอันเหยียดหยามสบประมาทจึงมีโทสะบันดาลขึ้นจนรุนแรงไปด้วย วาจาที่เตรียมจะกล่าวจึงถูกก้ำกลืนกับปณิอกกล่าวตอบเสียงเย็นชาว่า ทารกเจ้ามีความสามารถอยู่เพียงไรจึงกล่าวล่วงเกินอย่างอุกอาจถึงป่านนี้ ความสามารถจะมีอยู่เพียงไรนั้นทดลองไปครั้งเดียวก็ทราบได้โคเก้มฉิวก่อนจะตกลงไปภายในหล่มนั้นเคยประมือกับบวนเมียวอุ่ยเซี่ยมาแล้วพลังฝีมือของโคกิมฉิวยังต่ำต้อยไปกว่าฝ่ายตรงข้ามประมาณชั้นหนึ่งแน่นอนฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าอย่างไรก็คาดคิดไม่ถึงว่า ตนใช้ช่วงเวลาสั้นๆเพียง2 วันนี้จะกลับกลายไปเป็นอีกผู้หนึ่งได้ดังปาฏิหาริย์บวนเมียวอุ่ยเซี่ยกล่าวอย่างดูแคลนขึ้นว่า ทารกปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเสียเลยโคเก้มฉิวหวนคำนึงถึงเจี้ยงเถงในขณะนี้น่ากลัวต้องสิ้นใจตายไปแล้วเมื่อสืบสาวราวเรื่องถึงต้นต่อเจ้าเฒ่าผู้นี้จะต้องรับภาระไปครึ่งชีวิตอย่างไม่อาจปฏิเสธได้พอฉุกใจได้คิดเช่นนั้นความอำมหิตได้พุ่งพล่านขึ้นจนหน้าตาโหดเหี้ยมเย็นชา ใช้น้ำเสียงอันเหยียดหยามออกไปเช่นกันว่า เท่าบวนเมียวเจ้ามาดแม้นมียาวิเศษสุดยอดของแผ่นดิน มีความเก่งกาจสามารถในวิชารักษาพยาบาลจนเยี่ยมเทียมเทพยดาแต่วันนี้ก็ไม่อาจช่วยชีวิตของเจ้าไปได้ดอกบวนเมียวอุ่ยเซียตวาดก้องขึ้นว่า ทารกเจ้าต้องการหาที่ตายจริงๆโคเกี้ยมฉิวเสิร์ฟเท้าเข้ามาอีก3ก้าวอย่างเอาเป็นเอาตายจนทั้งสองฝ่ายห่างกันไม่ถึง20เชียแค่นเสียงออกไปทีละคำว่า เท่าบัดซบหากแม้นเจ้ารับฝ่ามือเราได้3ครั้งนับว่าเจ้าเก็บตกชีวิตอุบาทของเจ้ากลับมาได้มาดมิเช่นนั้นเมื่อเราเข็นฆ่าเจ้าไปแล้วยังจะทำลายลังเต่าของเจ้าให้ยับเยินอีกด้วยวาจาของโคกิมฉิวนี้หาได้คุยโอออกไปไม่ด้วยอานุภาพของพินปีศาจชั้นที่3เพียงพอจะกระแทกจนถ้ำหลังม่านน้ำนี้พังทลายไปได้โดยไม่ยากนักบนเมียอุ่ยเซียมาดแม้นมีข้อข้องใจมากมายหลายประการว่าไฉนฝ่ายตรงข้ามถูกฟาดร่วงลงไปในเหวอันลึกล้ำจนยังไม่ถึงก้นแล้วแต่กลับรอดชีวิตมาได้ไม่หนำซ้ำยังทลายผนังศิลาออกมาอีกด้วย หากก้นเหวในถ้ำใหญ่กลับมาอยู่ทางใต้ของถ้ำน้ำตกแห่งนี้ นี่เป็นสิ่งที่คำนวณไม่ถึงเลยเป็นความบังเอิญหรือว่า แต่เหตุการณ์ความเป็นจริงสร้างความงงงันสงสัยให้แก่ผู้คนจนขบคิดไม่ออกแต่ฝ่ายตรงข้ามเสิร์ฟเท้าก้าวเข้าหาอย่างแช่มช้าและยังคุยเคืองอย่างยโสโอหังทำให้มิอาจจะรนทนต่อไปได้อีกแล้วจึงหัวเราะฮาฮาพร้อมทั้งกล่าวว่า ทารกเล่าหูจะรับมือเจ้าสัก3ครั้งโคกิมฉิวกล่าวเสียงกระด้างขึ้นว่า ถูกแล้วอาจบางทีไม่ต้องถึง3ฝ่ามือก็ต้องเชิญชีวิตของเจ้าเข้าสู่ยมโลกหากเป็นเช่นนี้ก็มิอาจกล่าวหาว่าเล่าหูมีความอำมหิตโหดเหี้ยมได้ บนเมียอุ่ยเซียพอกล่าวขาดคำฝ่ามือทั้งสองตวัดขึ้นจนพลังอันมหาศาลปานภูเขาทลายโถมทะลักไปที่เบื้องหน้าอย่างรุนแรงโคกิมฉิวแคนหัวเราะเสียงเย็นชายกฝ่ามือขึ้นข้างเดียวควงไปอย่างไม่ได้แยแสสนใจ บนเมียอุ่ยเซียคำนึงอยู่ในใจว่า ฝ่ามือที่ฟาดไปในครั้งนี้ฝ่ายตรงข้ามจะอย่างไรก็ต้องได้รับบาดเจ็บไม่มากก็น้อยแต่ความจริงกลับเป็นสิ่งที่ไม่เคยขบคิดคำนึงถึงเพราะการควงมือจากฝ่ายตรงข้ามที่เยือกเย็นสบายอารมณ์นั้นกลับสามารถสลายพลังอันมหาศาลที่ตนทุ่มเทไปถึง10ส่วน จนอันตรธานไร้ร่องรอยไปทันทีความตื่นตกใจในครั้งนี้มีมากมายใหญ่หลวงยิ่งนักทารกน้อยขายดังกับกายไปเป็นอีกผู้หนึ่งแล้วโคกิมฉิวเมื่อสลายพลังฝ่ามือฝ่ายตรงข้ามไปแล้วจึงตวาดเสียงเย็นชาว่า เท่าบัดซบรับฝ่ามือแรก ฝ่ามือตวัดฟาดไปพร้อมกับน้ำเสียง พลังอันมหาศาลอย่างน่าตื่นตระหนกตกใจก็ทะลักตรงเข้าหาในทันทีโคกิ้มชิวทราบจนแน่ใจว่าฝ่ายตรงข้ามที่เป็นหนึ่งในเทพมารทศการะ ย่อมมีพลังฝีมือสูงส่งสุดยอด และตนก็บอกแล้วว่าจะใช้เพียง3ฝ่ามือเข้าปิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามจึงไม่กล้าจะประมาทเลินเล่อฝ่ามือในครั้งนี้ทุ่มเทพลังออกไปถึง8ส่วน ในศักดิ์ศรีและตำแหน่งบวนเมียอุ่ยเซีย ย่อมมิอาจจะไม่ทุ่มเทพลังออกไปต้านรับฝ่ามือฝ่ายตรงข้ามอย่างหักโหมตรงๆได้ จึงขบฟันตัดสินใจ ฝ่ามือทั้งสองใช้พลัง12ส่วนกระแทกรับในฉับพลันเสียงระเบิดจนกึกก้องสนั่นหวั่นไหว พลังกระจายไปรอบกายจนปั่นป่วนโอระเวงทันที เสียงครางหนักๆได้บังเกิดขึ้นพร้อมกับร่างบวนเมียอุ่ยเซียที่เสถลาออกไปถึง8เฉีย ร่างทรายโงนเงนแทบจะล้มคว่ำลงโลหิตสดๆแปดเปื้อนไปทั่วทั้งหนวดเข่าสีขาว และยังไหลเป็นทางยาวจากริมฝีปากไม่หยุดยั้งด้วยฝ่ามือในครั้งนี้ ทำให้บวนเมียวอุ่ยเซียแน่ใจว่าตนนั้นมิสามารถจะต้านรับกับฝ่ามือของฝ่ายตรงข้ามถึง3ครั้งได้แล้ว หากแม้ในขณะนี้ตนจะบอกเล่าถึงเรื่องราวของเจี้ยงเถงอย่างละเอียดชัดเจน และตนมีความสัมพันธ์อันใดกับเจี้ยงเถงออกไปแล้วโคกิ้มชิวย่อมมิลงมือเข่นฆ่าตนอย่างอาฆาตมาตร้ายเป็นแน่ แต่ทว่าตนจะกระทำได้หรือชนชาวบุริมนั้นรักษากันก็แต่เกียรติภูมิยินยอมตายโดยมิยอมให้ด่างพร้อยในชื่อเสียงที่เพียรสร้างมาโคกิ้มชิวยังโหดเหี้ยมอำมหิตมิเหือดหายเมื่อชะงักลงไปวูบหนึ่งแล้วจึงตวาดขึ้นว่าเท่าบวนเมียวรับฝ่ามือที่สอง ร่างได้ถลันไปพร้อมกับเสียงร้องเตือนฝ่ามือตวัดฟาดตามติดด้วยความรวดเร็วประหนึ่งสายฟ้า ฝ่ามือในครั้งนี้เพิ่มกำลังเข้าอีกส่วนหนึ่งอย่างจริงจังเสียงแผกร้องอันโหยหวนดังกึกก้องกังวานจนสถานไปทั่วทั้งบริเวณบวนเมียวอุ่ยเซียแม้กระทั่งยกฝ่ามือขึ้นต้านรับก็ไม่ทันท่วงทีจึงถูกพลังอันมหาศาลกระแทกจนปลิวริ้วออกไป ร่างยังอยู่วางกลางอากาศก็กระอักโลหิตกระเซ็นไปทั่วทั้งบริเวณจนคล้ายดังเป็นฝนโลหิตซัดลงมาจากฟากฟ้าเสียงดังโคมขึ้นอีกครั้งเมื่อร่างล่วงริ้วลงไปสัมผัสพื้นซึ่งไกลไปกว่า30เฉียแน่นิ่งไปในทันทีโคกิมชิวแคนหูรอดดีดล่างพุ่งปาดมาที่เบื้องหน้าบวนเมียอุ่ยเซียคำนึงอยู่ในใจว่า มันตายไปแล้วหรือ ความคิดยังไม่ทันเสร็จสิ้น ร่างบนเมียอุ่ยเซียก็ขยับเขยื้อนขึ้นเล็กน้อย ตะเกียกตะกายขึ้นยืนอย่างสั่นงันงก ใบหน้าซีดสลดและเปี่ยมด้วยความเจ็บช้ำ ทั่วร่างแปดเปื้อนด้วยโลหิตสดๆและยังคงหยดหยาดลงมาจากปากอีกด้วยโคกิมชิวแค่นเสียงอย่างเค้นเคืองขึ้นว่า เท่าบัดซบเจ้ายินยอมรับอีกหนึ่งฝ่ามือหรือว่ายอมฆ่าตัวตายเองบวนเมียอุ่ยเซียเจ็บช้ำน้ำใจจนกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกตลอดเวลายกฝ่ามือขึ้นฟาดใส่ขม่อมของตนเองในทันทีในช่วงพริบตานั้นโคเก้มชิวกลับรู้สึกสมเพชเวทนาขึ้น เนื่องจากฝ่ายตรงข้ามมิใช่ผู้เลวทรามต่ำช้าดุจดังเรามารร้ายทั้งปวงแต่ทว่าก็ย่อมไม่ยอมยื่นมือเข้าขัดขวางไว้ เห็นถนัดชัดตาว่าบนเมียอุ่ยเซียต้องตายด้วยน้ำมือของตนเองในบันดล เวลาที่ไวกว่าประกายไฟนั้นเสียงสตรีอันแหลมเล็กได้กรีดร้องแว่วมาจากเบื้องบนอากาศอย่างกระหืดกระหอบมือที่ยกขึ้นชูของบนเมียอุ่ยเซียต้องชะงักงันไปทันทีจากนั้นเงาร่างสีขาวสายหนึ่งพุ่งปราดตรงเข้าหาดุจดังสายฟ้าตะปบมือคว้าแขนบนเมียอุ่ยเซียไว้แล้วร้องขึ้นว่าซื้อแปะทำเช่นนี้ไม่ได้โคกิมจิวต้องตะลึงงันไปทันทีเมื่อเพ่งมองจ้องดูก็ยิ่งตื่นตระหนกจนเซถลาไปสามก้าวปากอ้าตาค้างอยู่กับที่ สตรีที่พุ่งกายมาอย่างกระทันหันนี้จะเป็นเจี้ยงเถงที่ตนเข้าใจว่าตายไปแล้วได้หรือ นางนั้นบาดเจ็บสาหัสจนล่อแร่รอความตายอย่างแน่ชัด ถูกตนฝากฝันอยู่กับโซหุนหมอกีและบุตรีให้ดูแลรักษา7 วันฉะไหนจึงมาปรากฏกายในที่นี้ได้ และยังเรียกบวนเมียอุ่ยเซี่ยว่าซื้อแปะอีกด้วยโคกิมฉิวมิกล้ามั่นใจได้ว่าสตรีนางนี้จะเป็นเจี้ยงเถงจริงแต่ทว่ารูปลักษณะของนางมิได้ผิดแปลกไปกว่าเจี้ยงเถงแม้แต่น้อยนิดเลยเจี้ยงเถงเหลียวหน้ากลับมา นางก็ต้องชะงักงันไปกับที่บ้างโคกิมฉิวทนไม่ได้ต้องเอ่ยขึ้นก่อนว่า โกเนี้ยคือ เยี่ยงเถงร้องดังเอ๊ะแล้วกล่าวว่า ท่านไม่รู้จักข้าพเจ้าแล้วหรือ ท่านคือเจียงเทงโกเนีย หรือว่าจะแปลกปลอมมาแอบอ้าง เป็นไปได้หรือท่านปลอดภัยแล้วเจียงเถงต้องหัวเราะขึ้นในทันทีเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้กับโคเก้มฉิวฟังจนละเอียดโคเก้มฉิวจึงเข้าใจในทันทีรีบเดินไปที่เบื้องหน้าบวนเมียอุ่ยเซียประสานมือคารวะจนจรดพื้นแล้วกล่าวว่า ผู้มีอาวุโสข้าพเจ้าผู้เยาว์ล่วงเกินอย่างอุกอาจมากแล้วบวนเมียอู่เซียฝืนหัวเราะแล้วกล่าวว่า เรื่องทั้งมวลต้องตำหนิที่เล่าหูมีอารมณ์รุนแรงเกินไป มิบอกเรื่องราวความจริงให้แจ่มชัดพร้อมกันนั้นเล่าหูเนื่องจากเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าเป็นศิษย์ของเทพอสูรแขนเดียวจึงพลาดพลั้งจนเจ้าต้องล่วงลงไปในเหวใหญ่ เล่าหูจึงรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจและสำนึกเสียใจอย่างยิ่งยวด ท่านผู้มีอาวุโสกล่าวรุนแรงเกินไปแล้วเจ้าเทพอสูรแขนเดียวนั้นเป็นบุคคลเช่นไร เทพอสูรแขนเดียวมีพลังฝีมือสูงล้ำสุดยอดเหนือไปกว่าเทพมารทศการะมากมาย ในบุริมยุคปัจจุบันน่ากลัวยากจะหาศัตรูมาต่อต้านให้คู่ขี้ได้มิหนำซ้ำยังมีสันดานอันโหดเหี้ยมชั่วร้ายยังดีที่มันมิเคยปรากฏกายในวงพวกนักเลงบ่อยครั้งนัก จอมอสูรเฒ่านี้พิการมาแต่กำเนิดเพราะต้องการจะต่อแขนข้างที่ไม่มีเคยมาเคี่ยวเข็นขอยาฟื้นคืนชีวิตอยู่เนืองนิด แต่โชคยังดีที่ในถ้ำหลังม่านน้ำนี้มีอุโมงค์วกวนมากมายซับซ้อนทำให้มันไม่มีปัญญาจะได้ไปดังหวังได้โคกิมชิวรอบคุ้นคิดในใจว่าจะต้องมีวันหนึ่งที่เราลงมือต่อสู้กับจอมอสูรเฒ่านี้สักครั้งดูว่ามันจะทรงพลังฝีมือสูงไปถึงขั้นใด จึงผงกศีรษะรับคำอย่างเงียบขรึมเจียงเท้งที่อยู่ด้านข้างกล่าวขึ้นบ้างว่า โคเสี่ยวเฮียบถูกซือแป่ลุกจนล่วงลงไปในถ้ำเบื้องล่างฉะไหนจึงกลับมาโคกิมชิวยิ้มเล็กน้อยเล่าเหตุการณ์ของเสียงพิณที่ทลายผนังออกมาให้คนทั้งสองฟังแต่อำพรางเรื่องที่เกี่ยวกับไข่มุกวิเศษประกายสายฟ้าเอาไว้ ทำให้เฒ่าชราและอายุเยาว์ทั้งสองต้องแลบลิ้นด้วยความตื่นเต้นเป็นที่ยิ่งบวนเมียอุยเซียถอนหายใจอย่างตื่นเต้นแล้วกล่าวว่า พลังฝีมือของสหายน้อยทำให้เล่าฮูรู้สึกเลื่อมใสนับถือจนหมดหัวใจเลย ท่านผู้มีอาวุโสชมเชยเกินความจริงไปแล้วโคกิมชิวพันหวนคิดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้รีบล้วงเอาแหวนและฝ่ามือที่ชิงออกมาจากเกี้ยมเป้าขึ้นจากอกเสื้อมอบให้แก่เจี้ยงเถงแล้วกล่าวว่า เจี้ยงโกเนีย นี่อาจเป็นสิ่งที่อยู่ในห่อผ้าดำซึ่งประดิษฐ์ไตอาชญะวานให้ข้าพเจ้ามอบแก่ท่านเจียงเถงสีหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรง ดวงตาคู่งามของนางมีน้ำตาเอ่อคลอขึ้นจนแวววับยื่นมือทั้งสองไปรับมาแล้วกล่าวเสียงเครือว่า นี่คือสังขารอันหลงเหลืออยู่ของผู้บังเกิดเกล้าเสี่ยวเฮียบได้มาจากเกี้ยมเป้าในวันหนึ่งที่หนีรอดออกมาจากห้วงอันตรายพร้อมกับโกเนีย เจียงเถงซุกฝ่ามือทั้งสี่ที่เหี่ยวแห้งเข้าไปในอกเสื้อเข็นเสียงอย่างเค้นเขื่องขึ้นว่า เพชฌฆาตโฉดแต้ย่ง จ้องก้วงของเกี้ยมเป้าคือศัตรูคู่ฆาตของข้าพเจ้า เนื่องจากเทียนเสียมมักอยู่แก้วตาคังคกสวรรค์คู่หนึ่งมันจึงได้ปิดชีวิตบิดามารดาข้าพเจ้าและฟันเอามือไป เทียนเสียมักอยู่ถูกแล้วเทียนเสียมักอยู่สามารถกันน้ำกันไฟผู้บังเกิดเกล้าทั้งสองได้เลี่ยมเป็นหัวแหวนสวมใส่กันคนละหนึ่งวง แต่บัดนี้เทียนเสียมักอยู่ได้ตกอยู่ในมือของเทพอสูรแขนเดียว เจียงเถงยังไม่ทันกล่าวขาดคำเสียงหัวเราะเคียกๆอันประหลาดพิกลดังแว่วฝ่าอากาศมาในฉับพลันบวนเมียอุ่ยเซียสีหน้าแปรเปลี่ยนไปทันทีกล่าวด้วยความตื่นตระหนกตกใจว่า ตกปีซิ่งหมอเทพอสูรแขนเดียวโคเกี้ยมฉิวและเจี้ยงเถงต่างพากระสถานขึ้นทางร่างรีบเหลียวขวับมองไปในต้นเสียงหัวเราะประหลาดนั้นโดยพร้อมเพรียงกันทันทีเงาร่างอันสูงใหญ่ของคนผู้หนึ่งพุ่งปราดเข้ามาดุจดังเป็นสายฟ้า ในช่วงพริบตาเดียวก็ละลิ้วลงยืนในบริเวณนั้นได้ คนที่มานี้มีความสูงถึง12เชียแขนข้างเดียวผมสีแดงสยายเต็มใบหน้าจมูกแหงนขึ้นสู่ท้องฟ้าปากกว้างใหญ่สีแดงฉานมีเขี้ยวงอกออกมาสองฝ้าข้างร่วมครึ่งนิ้วสารรูปที่โหดเหี้ยมชั่วร้ายทำให้ผู้พบเห็นต้องสยิวกายด้วยความหนาวเหน็บ เพราะระไม้คล้ายดั่งภูตผีปีศาจมากกว่าผู้คนสัตว์ประหลาดตัวนี้คือตกปีซิ่งหมอนั่นเองตกปีซิ่งหมอแคนหัวเราะใส่หน้าบนเมียวอีเซียแล้วกล่าวว่า เฒ่าทารกวันนี้เจ้าออกมาจากถ้ำปีศาจที่คุ้มศีรษะก็ดุจเป็นปลาที่ขึ้นฝั่งเคียกเคียกเคียกบวนเมียวอุ่ยเซียในขณะนี้ยังไม่ทันจะรักษาอาการบาดเจ็บในร่างมิหนำซ้ำปกติก็ต้านฝีมือฝ่ายตรงข้ามไม่ได้อยู่แล้วจึงมาเกิดความตื่นเต้นและตระหนกจนต้องถอยกายไป3ก้าวกัดฟันกล่าวอย่างเข้มแข็งว่าอสูรเฒ่าท่านคิดจะทำอย่างไร ฮ่าฮ่า เจ้ามอบยาฟื้นคืนชีวิตออกมาเสียก่อนจากนั้นจึงมาตกลงเรื่องอื่นๆ